ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันอังคาร วันที่ 2 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง ในพระคริสต์ทุกสิ่งมีชีวิต และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม โรมบทที่ 8 ข้อที่ 19 เพราะสรรพสิ่งที่ทรงสร้างแล้วคอยด้วยความปรารถนาอย่างยิ่ง ให้บุตรทั้งหลายของพระเจ้าปรากฏ โรมบทที่ 8 ข้อที่ 19 พี่น้องคะ ทุกสิ่งในโลกของมนุษย์ล้วนตกเป็นเชลย ซึ่งเปิดเผยอยู่ในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 20 แต่ในโลกของพระเจ้าสิ่งต่างๆนั้นแตกต่างออกไป ยกตัวอย่างเช่น พระเยซูทรงหยิบขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว พูดกับสิ่งเหล่านี้ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็ทวีคูณขึ้นจนผู้ชายประมาณ 5,000 คน ไม่นับผู้หญิงและเด็ก ได้รับการเลี้ยงดูและยังมีเหลืออยู่หลายตะกร้า ซึ่งเปิดเผยอยู่ในมัทธิวบทที่ 14 ข้อที่ 17 ถึง 24 นะคะ และในพระธรรมมาระโกบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 พระเยซูทอดพระเนตรชายที่มีแขนลีบ และตรัสกับเขาว่า จงเหยียดมือออกเถิด เมื่อชายคนนั้นเหยียดมือออกไป มือของเขาก็ได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ พระองค์พูดกับขาที่ง่อย และขานั้นก็กลับมีชีวิต พระองค์พูดกับผู้ชายที่ไม่มีขา แล้วขาก็งอกออกมา และในพระธรรมยอห์นบทที่ 11 ข้อที่ 41 ถึง 44 เมื่อพระองค์ไปถึงทางเข้าอุโมงค์ฝังศพของลาซารัส พระองค์ได้อธิษฐานขอบคุณพระบิดาอย่างเรียบง่าย แล้วตะโกนด้วยเสียงดังว่า ลาซารัสออกมาเถิด ลาซารัสที่ตายและถูกฝังไว้4วัน แล้วก็มีชีวิตออกมาจากอุโมงค์ฝังศพ ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง พี่น้องคะ พระองค์ยังทำให้ลูกสาวของเยรัสกลับมามีชีวิตด้วย พระองค์จับมือเด็กสาวที่ตายแล้ว และพูดว่าลุกขึ้นเถิด และเธอก็กลับมีชีวิต ซึ่งเปิดเผยอยู่ในลูกาบทที่ 8 ข้อที่ 54 และในพระธรรมลูกาบทที่ 7 ข้อที่ 11 ถึง 15 ได้เปิดเผยอีกว่า แล้วบุตรชายของหญิงม่ายที่อาศัยอยู่ในเมืองนาอินล่ะ เขาถูกแบกโดยสัปเหร่อไปยังสถานที่ฝังศพ เมื่อเห็นหญิงม่ายนั้นกำลังทุกข์ใจ พระเยซูก็เสด็จไปแตะต้องหีบศพ และตรัสว่า ชายหนุ่มเอ๋ย เราสั่งท่านให้ลุกขึ้น ชายหนุ่มที่ตายไปแล้วได้ลุกขึ้นนั่ง และพระเยซูทรงมอบเขาให้แก่มารดาของเขา พี่น้องคะ มีเสรีภาพในพระคริสต์และพระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงเสรีภาพของวิญญาณ ที่พระองค์นำมาให้เราในพระคริสต์ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าไม่มีชีวิต ไม่มีของเสีย อนิจจัง และความตาย สิ่งทรงสร้างทั้งหมดกำลังคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด รอคอยที่จะได้รับการปลดปล่อยเข้าสู่เสรีภาพ ที่เปี่ยมด้วยพระสิริของบรรดาบุตรของพระเจ้า ตอนนี้คุณได้มาถึงที่ฉากแล้ว จงทำให้สิ่งที่ทรงสร้างเป็นอิสระ จงปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นสู่เสรีภาพ จงพูดคำอวยพรให้กับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณที่ตายแล้ว และนำการปลดปล่อยมาสู่สิ่งที่ทรงสร้างทุกอย่างในโลกของคุณ ในพระคริสต์ จงนำสิ่งเหล่านั้นออกจากการเป็นทาสและการเสื่อมโทรม เข้าไปสู่เสรีภาพที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของบรรดาบุตรของพระเจ้า ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันปลดปล่อยถ้อยคำแห่งความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพดี พระพร และชีวิต ให้แก่สิ่งที่ทรงสร้างทุกอย่างในโลกของฉัน ด้วยการนำสิ่งเหล่านั้นออกจากการเป็นทาสและการเสื่อมโทรม เข้าไปสู่เสรีภาพที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของบรรดาบุตรของพระเจ้า ทุกสิ่งในตัวฉันและรอบตัวฉันนั้นใหม่อยู่เสมอ ยอดเยี่ยม สมบูรณ์แบบ และเต็มไปด้วยความงดงาม เพราะว่าชีวิตกำลังทำงานอยู่ในตัวฉันและผ่านทางตัวฉัน สิ่งที่เหนือธรรมชาติกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวัน เพราะว่าฉันกำลังสำแดงชีวิตนิรันดร์ให้ปรากฏ ฮาเลลูยา พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า ในพระคริสต์ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าไม่มีชีวิต ไม่มีของเสีย อนิจจัง และความตาย เรามีเสรีภาพในพระคริสต์และเราสามารถสำแดงเสรีภาพนั้นผ่านทุกที่ที่เราดำเนินชีวิตอยู่ตอนนี้ พี่น้องคะ เราสามารถพูดคำอวยพรให้กับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราที่ตายแล้ว และนำการปลดปล่อยมาสู่สิ่งที่ทรงสร้างทุกอย่างในโลกของเรา ในพระคริสต์พระเจ้าทรงปรารถนาให้เรานำสิ่งเหล่านั้นออกจากการเป็นทาสและการเสื่อมโทรมเข้าไปสู่เสรีภาพที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของบรรดาบุตรของพระเจ้า และพระเจ้าบอกว่าเราเป็นตัวแทน เราเป็นไท และเราสามารถปลดปล่อยถ้อยคำแห่งความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพดี พระพร และชีวิตให้แก่สิ่งที่ทรงสร้างทุกอย่างในโลกนี้ได้ เราเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของพระองค์ ในพระคริสต์นั้น เราสามารถสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ผ่านถ้อยคำ ผ่านพระคำ ที่พระเจ้าทรงสำแดงแก่เราทุกวัน ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่เราจะสำแดงความมีเสรีภาพ อิสระให้กับบนโลกที่เราอยู่ ด้วยฤทธานุภาพในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์